สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND Go Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม เราไม่ได้มาคุยการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับ แต่จะมาดูการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ภาพรวมปีที่ผ่านมาถือว่าลดลง มันจะสะท้อนอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะร่วมพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่จะมาร่วมสะท้อนให้เห็นถึงว่าการที่ SPDR ยังเทขายออกมาแบบนี้มันเนื่องมาจากอะไร แล้วก็ในปีนี้แนวโน้มของ SPDR น่าจะเป็นอย่างไรจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง และจะสะท้อนตลาดทองคำอย่างไรบ้างนะครับ สวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้มาชวนคุยราคาทองครับ แต่ว่าอยากจะชวนคุยถึงการเคลื่อนไหวของ
อืม
SPDR กองทุนทองคำที่ใหญ่สุดในโลก
ครับ
ปีที่แล้วขายเยอะนะครับ ปีนี้เปิดปีมาก็ยังขายอยู่อีก
ครับผม
20 ตัน
ครับ ครับ
มองยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะชัดเจนนะครับว่านักลงทุนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนทองแท่งที่สหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับ มีมุมมองที่ อยากจะถือเงินสดมากกว่านะครับ มากกว่าถือทองคำเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องขายตัวสัญญาคือถ้าเกิดว่าเรามองว่า
อืม
SPDR นี่คืออะไรเนี่ย
ครับ
คือมันก็คือการซื้อทองแท่ง
อืม
นะครับการซื้อทองคำแท่งการสะสมทองคำแท่งโดย นักลงทุนที่ อยู่ต่างประเทศเขาคือต่างประเทศเนี่ยเขาไม่เหมือนเรานะครับบ้านเราเนี่ย
อ๋อไม่เหมือนเราใช่ไหมที่จะสามารถซื้อขายได้เลย
นะ ใช่ใช่บ้านเราเนี่ยเวลาซื้อขายเนี่ยก็คือซื้อเข้าไปซื้อร้านทองใช่ไหมเก็บเป็นแท่งๆเป็น physical gold
อืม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  ครับ
นะครับแต่ของต่างประเทศเนี่ยโดยส่วนมากเขาก็จะเป็นลักษณะของการ ถือครองทองคำผ่านทางกองทุนทองนะครับ
ครับ
ซึ่ง SPDR นี่มันเป็นกองทุนทองที่กินไปแล้วประมาณสักมากกว่า 50% ของกองทุนทองทั่วโลก
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามองว่าเอ๊ะทำไม SPDR ถึงขาย
อืม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือน่าจะมาจากการที่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขามองว่า ราคาทองคำเนี่ยการถือ ทองที่เป็นสกุล US ดอลลาร์เนี่ย
อืมอืม
นะครับมันดูจะไม่คุ้มนะครับดูจะไม่คุ้มถ้าเทียบกับดอกเบี้ยที่เขาสามารถที่เอาเงินสดที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยไปฝากซึ่งปัจจุบันเขาจะได้ดอกเบี้ยประมาณสัก
อืม
5% กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีมุมมองว่าไม่เอาดีกว่านะครับไม่
อืม ฝากเงินดีกว่า
ฝากเงินนะครับกินดอกเบี้ยดีกว่าซึ่งเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมานานมาแล้ว
ครับ
นะครับไอ้ช่วงที่ดอกเบี้ยราคาสูงๆเนี่ยตอนนั้นต้องบอกว่าราคาทองเนี่ยไม่แทบไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเพราะว่านักลงทุนทั่วไปเนี่ยมองว่าเอาเงินเนี่ยฝากไว้ในธนาคารดีกว่า
อือฮึ
นะครับกินดอกเบี้ยดีกว่าจะมาลุ้นส่วนต่างของ ของตั
ราคา Gold Spot
วราคาทอง Gold Spot นะครับซึ่ง Gold Spot ถ้าเกิดเรากดดูเนี่ย
อื ม
ตีซะว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับเขาวิ่งกันอยู่ประมาณสัก 50-60 เหรียญ
อืม
นะครับ 50-60 เหรียญเนี่ย50 เหรียญหารด้วยตีซะเฉลี่ย 2,000 นะครับ มันเพิ่งจะได้ 2% กว่าเองนะครับเพราะงั้นเขาก็แทนที่จะลักษณะของการที่จะแทนที่จะถือครองเป็นทองคำเป็น สัญญา
ครับ
เป็นกองทุนทองคำเนี่ย นะครับซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีหักค่าการจัดการอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าแบบว่าบวกลบนะฮะเราเห็นใน spot เนี่ย60
อืมๆๆ อืมๆ
เหรียญเราจะได้กองนักลงทุนที่ถือครองกองทุนเขาจะได้60ไม่ใช่นะครับ
อืม
เขาก็ต้องมีค่า
การดำเนินการค่าอะไรต่างๆ
บริหารจัดการ นะฮะเป็นค่าแบบ ฟรีต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า สมมติว่า 50-60 เหรียญมันก็ไม่ได้ทั้ง 50-60 เหรียญนี่แหละฮะก็อาจจะเหลือกำไรจริงจากการซื้อขาย
อืม
ทองคำนะครับในผ่านทางกองทุนเนี่ยอาจจะเหลือแค่40 เหรียญ
อืม
นะครับซึ่งมันก็ยิ่งผลตอบแทนมันยิ่งน้อยลงไปอีก
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนผมคิดว่าเขาก็คงมีความรู้สึกว่าเอาอย่างนี้นะขายทองไปขายกองทุนทองไปแล้วซื้อเงินสดดีกว่าถือเป็นเงินสดแล้วเอาเงินเนี่ยไปฝากแบงก์มันได้ผลตอบแทนที่มากกว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
<chuckles> ครับ อืม <clears throat> อืม อือฮึ
ซึ่งแน่นอนมันเป็นมาทั้งปี นะครับ
อืมปีที่แล้วนี่ขายหน้าเดียวเลยนะครับ
ปีที่แล้วยันนะฮะ ใช่ใช่มีช่วงที่อาจจะ ที่ทางคุณบอกว่า
บวกตอนปลายปี
มีบวกบ้างช่วงปลายปีก็อาจจะมาจาก ข่าวเรื่องของอิสราเอล
อืมครับ
อะไรในช่วงนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่า ดาราของข่าวช่วงนั้นก็จะเป็น
อืม
นะฮะ safe haven นะครับก็คือทองคำนะครับมันก็เป็นปกติที่เขาก็จะสวิชกลับไปที่อ้าวพอมีเหตุการณ์ที่ดูน่ากังวลเกิดขึ้นก็หันกลับไปซื้อ
ทองคำ อืม อืม
ทองซะหน่อยนะครับ
อือฮึ
พอเหตุการณ์มันเริ่มนิ่งลงนะครับไม่มีอะไรที่เรียกว่า สงครามไม่ได้แพร่กระจายไปตามทั่วภูมิภาคอย่างที่เขาคิดเขาก็ขายออกไปเอาเงินกลับไปเข้าแบงก์กินดอกอีกเหมือนเดิม
ครับครับ อืมอย่างอย่าง
นะครับเป็นลักษณะนี้
อย่างงี้แสดงว่า การเคลื่อนไหวของ SPDR ก็สามารถสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของดอลลาร์ได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ด้วยครับแน่นอนนะฮะ
อืม
อาจจะไม่ถึงกับลักษณะของการ
100%
100% ว่าเป็นความแข็งแกร่งของดอลลาร์แต่ผมมองว่าSPDR เนี่ย มันสะท้อนภาพของการลงทุนทองของ นักลงทุนทั่วไปที่อยู่ต่างประเทศนะครับถ้าเกิดเราเทียบกับงานของศูนย์วิจัยทองคำเนี่ย
อืม
มันก็จะเหมือนกับตัว ดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยแหละครับ
ครับครับ
นะครับก็คือว่า ถ้าเกิดมันขึ้นมันลงเนี่ยก็คือคนเนี่ย เขาอยากซื้ออยากขาย
อ๋อครับผมอื
นะครับมากน้อยขนาดผมว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง
มๆๆ อือฮึ
ก็ มองว่าแต่อันเนี้ยเพียงแต่ว่าตัว SPDR เนี่ยเขาเป็นตัว กองทุนที่เขาซื้อขายกันจริง
ครับ
นะครับและแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่ต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ในเมืองไทยเองเนี่ยก็มีกองทุนทองซึ่งไปอิงกับตัว SPDR เหมือนกันคือเราซื้อกองทุนทองภายในประเทศแต่ว่ากองทุนเนี้ยเขาไม่ได้ซื้อ Physical Gold มาเก็บในเซฟ
อือฮึ
นะครับเขาก็ไปกระจายออกไปที่ ไปซื้อกองทุน
ครับ
SPDR ด้วยเหมือนกันมีเหมือนกัน
อ๋อครับๆอือฮึๆ
นะครับเพราะงั้น คือก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ใหญ่ระดับโลกอยู่แล้วนะครับกินไปมากมากกว่า
อือฮึ
50-60% ของ นักลงทุนทองนะครับทั้งเป็นครับทั้งเป็นนักลงทุนรายย่อยรายใหญ่เลย
ครับ อืม
นะครับเพราะงั้นตัวนี้ผมว่าก็มองได้ส่วนหนึ่งนะครับว่า คนเริ่มสนใจ
อืม
ทองคำน้อยลงนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามองว่าเขาถือครองอยู่850กว่าตัน มันแทบจะย้อนยุคกลับไปตั้งแต่ตอนทองยังถูกๆอยู่เลยนะฮะ
ครับ
นะต้นทุนของเขาเองเนี่ยตั้งแต่SPDR ที่สร้างขึ้นมาก็มีอยู่ไม่กี่ร้อยตันนะครับแล้วก็
อืม
มามีช่วงสูงสุดของเขาเนี่ยวิ่งไปได้ถึงประมาณ 1,400 กว่าตัน
โอ้ตอนช่วงนั้นพีกมากเลยผมจำได้
พีคมากนะครับแต่ถ้าเทียบเป็นราคาทองก็ยังน้อยกว่าตอนนี้
อาใช่ครับแต่ว่าตอนคือตอนนั้นแนวโน้มราคาทองคำดีกว่าดอกเบี้ยถูกไหมครับ
นะครับแต่ว่า ถูกต้องใช่เพราะฉะนั้นคนก็แห่กันเข้าไปซื้อกองทุนทองแบบนี้ก็เราก็เรียกว่ามันก็คล้ายๆดัชนีความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ ครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยไตรมาส1ไตรมาส2คือถ้าเกิดเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยก็แสดงว่า
นะครับ
SPDR ก็อาจจะกลับมาถือทองคำเพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดว่าให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าถูกไหมครับ
ก็อาจจะนะครับแต่ว่าณถ้าเกิดเขาลดไม่ได้ว่าลดสลึงหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะผมว่ายังไงเนี่ย
ลดมากมายอืม
เราดูส่วนต่างของราคาทองคำเนี่ยพอเราทอนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผลกำไรมันดู ไม่ได้ ไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้ม 5% ผมว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ถอยออกมาซะทีเดียวเพราะงั้นตอนนี้เนี่ย player ที่เข้ามาทำให้ราคาทองคำอยู่ในระดับสูงอาจจะไม่ใช่นักลงทุนแล้วก็ได้
อือฮึ
นะครับอาจจะเป็นประเด็นอื่นนะครับอาจจะเป็นประเด็นไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อื มๆ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากตัว demand ที่มาจากฝั่งทางอเมริกานะครับผมคิดว่าเขาน่าจะลดลงจริง นะครับแต่ว่าทางฝั่งอื่นเนี่ยอันนี้เราต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงแต่ผมคิดว่า
อืม
โดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังมี demand จากภาคอื่นอยู่
ครับครับ
นะครับที่เข้า มาซื้อทองไม่งั้นมันไม่สามารถที่อยู่ในระดับสูงได้ขนาดนี้ครับ
อืม ก็คือว่า demand รวมๆของกลุ่มธนาคารกลางหรือกลุ่มสถาบันใหญ่ๆเนี่ย ก็อาจจะ
ถูกต้อง
เยอะกว่า SPDR ด้วยซ้ำไปอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
น่าจะมีอยู่ใช่ครับน่าจะมีอยู่นะตอนนี้
แต่แต่ SPDR ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนทองคำที่จะสามารถสะท้อนตลาดได้เหมือนกันว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ตลาดกำลังมองไปในทิศทางไหนอย่างงี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ต้องเน้นเลยว่าผมมองว่า SPDR เนี่ยน่าจะแทน นักลงทุน ทองต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเขาคงมองส่วนต่างที่เป็น
อืม
spot gold ที่เป็น US ดอลลาร์มากกว่า
ครับผมย้อนถามนิดหนึ่งต้นปีตลาดซื้อขายทองคำในบ้านเราเป็นไงบ้างครับ
ต
ต้น้ปี
นปีนี้ผมคิดว่ายังพอ นะครับเรียกว่า ก็ถ้าอิงจากตัว รายงานของศูนย์วิจัยเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะตรงอยู่ก็คือ ลักษณะทองเนี่ยมีราคาทองอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ว่า
อืม
ก็ยังมีคนสนใจเข้าซื้ออยู่บ้าง
เป็นทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณครับ
นะครับ ทั้งคู่นะครับ
ทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งคู่นะครับเพราะว่าจริงๆช่วงต้นปีนี้ก็ยังมีช่วงราคาทองที่เขาลงมาอยู่แถวๆสัก 33,500 บาทอะไรแถวๆนั้นอยู่นะที่เราคุยกันนะครับ
อาๆๆ อือฮึ ครับ
ก็แน่นอนว่าเขาลงมาจาก 34,000 กว่านะครับพอลงมา500
อา
บาทก็เริ่มมีความสนใจละ300ถึง500 บาทผมว่านักลงทุนทองไทยก็สนใจที่จะเข้าซื้อทั้งทองรูปพรรณทั้งทองแท่งละเพราะงั้นก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอนะครับพอได้ชื่นใจบ้างนะครับพอได้ชื่นใจบ้างก็คือเรียกว่าหลังจากที่ซบเซามาตลอดก็
อื มๆ อืม
เราก็หวังนะครับนัก ผู้ค้าทองเนี่ยก็หวังตัวการซื้อขายช่วงหน้าเทศกาลนี่แหละครับ
อืมๆ
นะครับซึ่งก็ถือว่ามีจริงนะครับมีได้จริง
ครับครับ ครับ
นะครับมีมาจริงแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่มากนักถ้าเทียบกับหลายๆปีที่ผ่านมาก็ยังคงซบเซาอยู่ นะครับแต่เรียกว่า มียอดซื้อเข้ามาบ้างนะครับซื้อยอดขายให้
ครับ
ผู้ค้าทองนะพอที่จะได้ชื่นอกชื่นใจกันบ้างนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
<chuckles> ครับ ใกล้ตรุษจีนแล้วแนวโน้มดีขึ้นไหมครับ
แนวโน้มก็ผมว่าพอทองขึ้นมาในระดับสูงก็การเข้าซื้อก็คือเรียกว่ามีการโฮรอ
อืม อ๋อครับ
นะครับรอดูว่าเอ๊ะเขาจะขึ้นอีกเยอะไหมถ้าขึ้นเลยเนี่ยก็อาจจะมีคนเข้าซื้อบ้าง
อืม
นะครับแต่ถ้าลงมาเขาก็คงจับตาดูนะครับและแน่นอนว่าถ้ามันลงไปแถวๆสัก 33,700 800 ในช่วงตรุษจีน
อืมๆ อือฮึ
นะครับผมว่าก็คงจะมียอดซื้อเข้ามาได้บ้าง
อือฮึใน
นะครับก็เรียกว่าเป็นอาศัยการซื้อขายทางเทศกาลเป็นหลักเลยช่วงนี้ครับ
<chuckles> ครับ น่าจะดีกว่าปีที่แล้วไหมครับยอดขายภาพรวมในช่วงตรุษจีนปีนี้คาดว่า
ถ้ายังอยู่ในระดับนี้นะครับผมว่าคงซบเซาเหมือนเดิม
อ๋อเหรอครับ <chuckles>
นะครับแต่ก็ต้องลุ้นให้เขาราคาทอง
อืม
ลงไปสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดลงไปให้เห็นเลข
อือฮึ
3 3 500 600 700 แถวๆนั้นนะครับก็
ครับ
อาจจะมีการซื้อขายบ้างด้วยรวมถ้าดูช่วงสิ้นปีก็ถือว่ามียอดมากขึ้นพอสมควรนะครับอาจจะเป็น
อา
ผลสะท้อนมาจากสภาวะการทำงานต่างๆนะเริ่มมีโบนัสออกบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืมๆ
นะครับในหลายๆธุรกิจนี่ก็ มีโบนัสสิ้นปีออกมาบ้างก็มียอดซื้อเข้ามาได้บ้างถือว่า
อืม
คงเรียกว่า สภาพเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับดีขึ้นเล็กน้อยเรียกว่าพอ
ครับครับ
พอให้บางธุรกิจนะครับพอมีรายได้ที่เข้ามาแล้วก็มาซื้อ saving เป็นทองคำเป็นทั้งรูปพรรณและทองแท่งเข้าไปบ้างครับ
ครับ แต่ยังห่างไกลจาก ช่วงบูมๆใช่ไหมครับ
โอ้ยังห่างไกลเยอะนะครับเพราะว่า
<laughs> ไกลเยอะนะครับ
ถ้ามองจากราคาทองผมคิดว่าคงน่าจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าราคาทองเนี่ย
อืม
ห่างจากช่วงบูมถ้าช่วงบูมเราต้องมองย้อนกลับไปใกล้สุดก็อาจจะประมาณสัก 25,000 นะครับช่วง 25,000 หรือช่วง 20,000 อะไรเงี้ยผมว่า ช่วงนั้นเนี่ย
โอ้
ห่างจากตรงนี้เยอะนะครับเพราะ
นี่มาเกือบเท่าตัวเลยนะครับราคา
ขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับก็แน่นอนว่า คงยากมากๆที่จะกลับไปตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็
อืมๆ
เอาแค่ว่า เม็ดเงินเข้ามานะครับใน ธุรกิจทองคำมากขึ้นกว่านี้อีกสัก
อืม
แหมถ้าได้สักเท่าหนึ่งจากปีที่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากมากแล้วนะครับน่าจะทำให้ธุรกิจโดยรวมดูดีขึ้นเยอะนะครับ
อืม ครับก็ต้องเอาใจ
หรือว่าอย่า ไม่หวังสูงเอา 50% ก็ยังดีนะครับ
<laughs> ครับผม ก็ต้องเอาใจช่วยผู้ประกอบการกันนะครับปีนี้
<laughs> เพิ่มขึ้นมา ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็หวังว่าจะลืมตาอ้าปากกันได้บ้างนะครับปีนี้
ใช่ครับก็ขอให้สถานการณ์ทุกอย่างนะมีการทำงานมีการอะไรลักษณะอย่างนี้นะมีการทำการค้าทั่วๆไปโดยที่ไม่มีอุปสรรคอะไรเข้ามาขวางกั้นนะครับมันก็จะทำให้กลไกนะครับวัฏจักรของธุรกิจไทยเนี่ยมันก็หมุนออกมานะพอหมุนออกมาแน่นอนว่าส่วนหนึ่งมันต้องสะท้อนเข้ามาที่เมืองไทยไอ้ที่ตัวธุรกิจทองคำไทยแน่ๆครับ
ครับ อืม ครับผมโอเคขอบพระคุณมากครับดรพิบูลฤทธิ์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณดรพิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่างที่ดรพิบูลฤทธิ์บอกแล้วครับว่าถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับสูงความสนใจในตัวทองคำของนักลงทุนก็อาจจะยังมีไม่มากพอนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำอาจจะยังสูงอยู่บ้างมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องของดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับอาจจะดูเรื่องของความต้องการของธนาคารกลางด้วยนะครับที่อาจจะเข้ามาช่วยอุ้มให้ราคาทองคำสูงเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้หลายๆแห่งเองก็เริ่มเก็บสะสมทองคำไว้กันในปริมาณที่ค่อนข้างสูงมากนะครับส่วนตลาดการค้าทองคำในประเทศเองช่วงต้นปีถือว่าทำได้ดีนะครับก็ยังหวังว่าจะดีต่อเนื่องไปถึงช่วงตรุษจีนแล้วก็ช่วงหลังจากนี้นะครับเพราะต้องยอมรับว่าตลาดค้าทองในประเทศถือว่าซบเซามานานพอสมควรนะครับหลังจากการเกิดโควิดทำให้การค้าทองคำก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็มาเอาใจช่วยกันนะครับต้องขอบคุณดร.บุรุษอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่โกลานำเสนอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ